สวัสดีค่ะ วันนี้พาท่านผู้ชมไปชมโขลงช้าง Pangboon โดยมีน้อง kalampog แทนทอง เป็นพระเอกขวัญใจคนเดิม เป็นผู้พานำเที่ยวค่ะ kalampog แทนทองมีความเฉลียวฉลาดเข้ากับแม่ช้างได้ทุกตัวเลยค่ะ แถมยังเป็นที่รักและห่วงใยของสมาชิกทั้งหมดในโขลง Pangboon วันนี้เขามายืนมองเราแต่ไม่เข้ามาใกล้ค่ะ
จับมือกันค่ะ
เพราะยังไม่คุ้นเคยกันดีนัก
สวยอ้วนล่ำ
ไปคนร้อนบ่ละ
ไปทั่วเลยเนาะ
<laughs>
คอยเดินเป็นกำลังใจให้แม่แม่
พอได้หมดทุกตัว
ป๊อกป๊อก
ภาพความสัมพันธ์ที่มองดูแล้วให้ความอบอุ่นต่อจิตใจมากๆก็คือภาพนี้ค่ะ ที่แม่ช้างแก่งโสภาใช้งวงไปลูบนะคะ ที่หัวของลูกช้างแทนทอง ลูกช้างแทนทองเองก็ใช้งวงไปสัมผัสใกล้ๆปากของแม่ช้างค่ะ ควานช้างที่ช่วยอำนวยความสะดวกและดูแลการเดินของช้างในวันนี้ ข้างหน้าเราก็จะมีควานสง่าค่ะ อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ส่วนควานบุญเป็งจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตำแหน่งท้ายแถวค่ะ ส่วนทางด้านหัวแถวด้านหน้าก็จะมีควานลักษ์กับควานอุทัยนะคะ สองควานช่วยกันดูแลกำกับความเรียบร้อยในการเดินแถวของช้างค่ะ ซึ่งช้างก็จะมีการแวะเวียนไปหยิบไปจับไปคว้าเอาหญ้าชนิดต่างๆหรือต้นไม้อ่อนๆที่เขียวๆอยู่ตามข้างทางขึ้นมากิน ควานก็อนุญาตให้ตามที่เห็นสมควรค่ะ เป็นการเดินทางเพื่อมุ่งไปยังแหล่งอาหารที่อยู่ด้านหน้า แต่ในระหว่างเดินไปนั้นสองข้างทางมีอะไรที่ช้างจะหยิบขึ้นมากินได้ ช้างก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกกินได้ค่ะ จากนั้นก็ต้องออกเดินทางกันต่อไปค่ะ บรรยากาศที่ช้างเดินไปในป่าแบบนี้ อากาศสดชื่นให้ความรู้สึกเย็นสบายมากๆเลยค่ะ เมื่อช้างเดินทางมาถึงอ่างเก็บน้ำทุกตัวก็จะได้ลงไปดื่มน้ำค่ะ จากนั้นก็จะต้องออกเดินทางต่อนะคะ ค่ะ เมื่อคุณแม่ทองแท้ยังยืนรีรออยู่ ควานบุญเป็งจึงได้เข้ามาจับที่ใบหู เพื่อเป็นการกระตุ้นบอกให้แม่ช้างเดินทางต่อไปค่ะ
ใส่เดินขึ้นไปแล้วเดินขึ้นมานี่คือ
ขบวนเริ่มจะเคลื่อนแล้ว แทนทองยังคงสนุกกับการใช้งวงจุ่มน้ำ
หันหน้ามาสองตัว
มีความสุขมากๆกับการที่ได้ใช้งวงพ่นน้ำมาใส่ตัวแบบนี้ค่ะ เขาก็ค่อยๆเดินขึ้นมาอย่างมีวินัยเลยนะคะ ซึ่งแม่ปลาแหลกทองพูนก็ยังคงทำหน้าที่รั้งท้ายเพื่อตรวจสอบดูว่าสมาชิกทุกตัวของโขลงช้าง Pangboon ได้ขึ้นมาจากน้ำเรียบร้อยแล้ว และกำลังเดินทางมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปยังแหล่งอาหารต่อไปค่ะ มาถึงจุดนี้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงของแม่ช้างแม่พังทองพูนนะคะ เธอหยุดยืนแล้วก็ใช้งวงค่ะ กลับมาส่องมาที่เรานะคะ 2-3 ครั้งค่ะ เหมือนกับเป็นการสื่อสารอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งควานลักษ์ก็เข้าไปปลอบโยนค่ะ แล้วก็ชักชวนให้แม่เดินนะคะ แต่แม่ช้างก็หยุดแล้วก็ปัสสาวะออกมาจำนวนมากเลยค่ะ
ไหนช้างงาอยู่ตรงไหน
พร้อมกับใช้งวงตีไปที่พื้นดังปังปังปังนะคะ
เขาได้กลิ่นช้างงาค่ะ
จากนั้นก็เอางวงยื่นไปหาควานบุญเป็งค่ะ
เจ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนกับสื่อสารบอกกันนะคะว่า
หัวหน้าฝูงเนาะ แทนทองพูน
แม่เจออะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
บอก ทุกคนแล้วนะคะว่ามีอันตรายให้ระวัง
เมื่อควานทั้งสองเข้าไปประกบเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆแล้ว
นะคะเอาตัว เมื่อกี้นี้ป้อง
แม่ปลาแหลกทองพูนก็ออกเดินทางต่อค่ะ
ควานบอกว่าช้างงาอยู่ตรงนู้นนะคะ
โดยควานลักก็ได้บอกกับเราว่า
เรามองไม่เห็นเนาะมันได้กลิ่น
แม่มีอาการแบบนี้เพราะว่าด้านขวามือของเรานะคะ
เห็น
จะเป็นที่ที่มีช้างงาอยู่ค่ะซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้เนื่องจากช้างอยู่ไกลนะคะ
แต่เขารู้เขามองไปทางนู้นเนาะ ที่เราได้เห็นวันนี้
การเดินของแม่ทองพูนในช่วงนี้ก็จะเห็นมีมูลช้างอยู่กองอยู่ด้านล่างนะคะแต่ความสามารถของแม่ช้าง
โอ้แล้วก็ซ้ายมือมีช้างตกมัน ตอนนี้มีไหมมีตัวไหนตกมันไหม
ไม่ต้องก้มลงมาดูเลยนะคะเขาเดินผ่านไปโดยที่เท้าไม่ไปเหยียบ
อ๋อค่ะ นะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะคะตอนนี้เรากำลังผ่าน
มูลช้างเลยค่ะ
ผ่านเนี่ยค่ะดูเขาเดินนะคะเขาจะไม่เหยียบอึนะคะช้างเนี่ยค่ะดู เขาไม่ได้ก้มลงมองเขารู้ได้ไงไม่รู้เนาะ ดูทีคะเดินไปไม่เหยียบนะคะไม่เหยียบอึเลยค่ะคนนะมีใครเผลอเหยียบกันมั่งระวังด้วยเนอะ โอ้คุณยายพาขึ้นเนินนะเนี่ยตอนเนี้ย
ปี2 ปีอาจจะ
ต้องพักแล้วเนาะเดินกับโขงไม่ไหวละ
ใช่ ไม่ไหวละ
แล้วใครจะแทนแม่สายทองหรือเปล่า
ไม่ต้องแยกเป็นสองกลุ่มครับถ้ามาแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
ถ้าอยู่ใกล้กันอยู่แถวนั้นได้อยู่ครับ ถ้าเดิน
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มใคร
กลุ่มวัยรุ่นนะครับแต่จะมี
กลุ่มเด็กน้อย
แล้วใครจะคุมกลุ่มเด็กน้อย
พวกนี้เราพวกผมนะครับ
เรายังไม่รู้เขาจัดกันเองใช่ไหม
ครับ ถ้ามี
ตอนนี้เริ่มดูออกไหมว่าใครช่วยจัดอยู่
ไปนะไป
อุ้ยรอยเท้ายายสวยจังเลยอะน่าไปปั๊มเลย
ไปยิงเลย
<laughs>
ไปขี้แล้วนี่ขี้เลยเอาขี้ก่อน
ดอกยางสวยจัง
เอาขี้เหรอ
ยาย ยายดอกยางสวย
ไปยิงเลย ไปขี้เลยเอาขี้ก่อน ขี้นะ ขี้นะ ห่างไว้แก ไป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 
ยายเหนื่อยไหมคะ
รอบหน้าจะเลย ไปนะไป
ยายพักก่อนดีกว่าสงสารยายเนาะ ครับ
ทีนี้อารมณ์ดีอยู่
อันนี้อารมณ์ดีโอ้
ถ้าโกรธก่อน
ยายจ๋า
เขาทั้งลูกก็ไปได้
ยายไหวอ๋อเหรอ
ทีนี้แค่เขาอารมณ์ดีเฉย
โอ้
พี่รักบอกว่าถ้าอารมณ์ดีนะคะ เขาทั้งลูกก็ขึ้นได้ค่ะ นะคะไม่เกี่ยวกับอายุค่ะ
ควันนี่ตามไม่ทันกันแล้วกัน
เห็นไหมพี่รักบอกว่า
เวลาไอ้ตัวเล็กร้องปั๊บไปแล้ว
วิ่งไปก่อนเพื่อนเลยใช่ไหมคะ
เหรอ
ไปเลย
ถึงตัวก่อนเพื่อน
โอ้ สุดยอดค่ะคุณยาย คุณยายเป็น
นั่นมีคนแวะช้อปปิ้งอีกแล้ว
ไม่ได้ไล่ไม่ได้ทำอะไร
กินอะไรน่า
เขาธรรมดาธรรมชาติ เวลาเลยตัวไหนนั่นแอบอยู่นั่นออกมา
ใครช้อปปิ้งอยู่พี่รักใครน่ะ
แก่งโสภา
แม่แม่เข้าไปเอาอะไรนะแม่
ดู แม่แก่งโสภานะคะเป็นลูกสาวคนโตของคุณป้า เนี่ยค่ะแม่แก่งโสภาแวะช้อปปิ้ง ยายขึ้นไม่ไหวแล้วอายุ59
นี่อารมณ์ดีอยู่ ถ้าโกรธก่อน
ยายจ๋า
เขาทั้งลูกก็ไปได้
ยายไหวอ๋อเหรอ
ไปอ่ะไป ไม่นะ ไม่น่า
เห็นอะไรจ้า
ทางนู้นนะคะแต่เรามองไม่เห็นเนาะเขาคงได้กลิ่นได้เสียงกันเนาะ
การได้ร่วมเดินทางไปกับโขลงช้าง Pangboon พร้อมกับพี่ควานที่ช่วยดูแลช้างนะคะ นับเป็นโอกาสที่ดีและมีคุณค่ายิ่งค่ะ ในการเข้าไปสัมผัสชีวิตช้างที่อยู่ในธรรมชาติแบบนี้นะคะ รวมทั้งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเป็นอย่างมากค่ะ ที่ท่านได้เอื้อเฟื้อให้เราได้เข้าไปถ่ายทำนำภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ชม ขอขอบคุณการดูแลที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยดูแลช้างโขลง Pangboon อย่างดีทำให้เราได้มีช้างอยู่คู่กับประเทศไทยของเราเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโขลง ซึ่งดูแล้วช้างทุกตัวล้วนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องแทนทอง kalampog กำลังเป็นขวัญใจที่เราจะต้องจับตามองและไปให้กำลังใจกับแทนทองอย่างสม่ำเสมอค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ